สวัสดีครับ สวัสดีครับรอมานานไหมเนี่ย
นานเหรอ รอตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เช้าเลยเหรอ
มาแต่เช้า มายังทำยังนี่ อ๋อเวลาถูกแล้ว ไม่ค่อยขอแนะนำตัวหน่อยไหม
อ่า
เผื่อมี
เราสองคนเนี่ยน่าจะแบบว่าคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาแนะนำน้องใหม่ดีกว่า เดี๋ยววันนี้เจ๊เนี่ยวันนี้เจ๊มีแบบว่าเด็กเนี่ย
นะเจ๊เหรอ
เจ๊มีเด็กใหม่มานำเสนอ
เราเป็นโมเดลลิ่งแล้วเหรอ
ถูกต้องคุณให้เขาพวกเขาอยู่ตรงกลางดีกว่า
แล้วผมเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
ผู้จัดการโมเดลลิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ คุณเป็น คนสนิทเจ๊คนสนิทเจ๊
คนสนิทเจ๊
อ่า
ได้เจ๊
อ่ะน้องน้องชื่อ
เอา เริ่มจาก
เอาที่ผมก่อนแล้วกัน
เออ
น้องเปาค่ะ
สุดยอดคนต่อไปเลยครับเจ๊
สวัสดีครับโชกุนครับ
คุณดาว
สวัสดีค่ะขวัญชิตานะคะ
โอ้โห
เป็นไงเจ๊โอ้ย
หล่อๆสวย
เป็นไงบ้างคะเจ๊
เจ๊ตาดีนะ
ๆใช่หน้าตาดีกันทั้งสามคนเลยนะเนี่ย หนูอายุเท่าไหร่นะหนูอายุเท่าไหร่
18ครับ
18หนูอายุเท่าไหร่
18เหมือนกันครับ
แล้วหนูอายุเท่าไหร่
เป็นไง
เจ๊19ครับ
โอ้เจ๊ตาถึงนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหตายแล้วเจ๊นี่ตาดี
ไม่เป็นเจ๊แล้วไม่เจ๊แล้วไม่เอาแพ้แล้วเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆครับ
ก็ ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ โอ้ยจะไปดูซีรีส์ทันไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะครับทางยูทูบ
อ่า
เวลา
เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับอะไรนะครับ จำไม่ได้หรอคืออะไร ดูด้วยกันไม่ได้หรอมีโปรเจคเตอร์ดูไหมล่ะตรงนี้
อ่า
ตรงนี้เลย
ซื้อเลย หมดแล้วหมดไม่เหลือแล้วเจว่าไงซื้อไหม
ครับ
เจ๊ก่อนเจ๊
เจ๊อะ
ซื้อโปรเจคเตอร์ดู
เจ๊อะไร
มานั่งดูซีรีส์
อ๋อซื้อโปรเจคเตอร์ตรงนี้
เออ
แล้ว
แต่หนูมาไหมคะ
ไม่ก็มีมือถือก็ดู มือถือกับที่ถ่ายอยู่ก็ดู เราอยากดูด้วยกัน ได้มอนิเตอร์มันเท่าไหร่อ่ะ
เจ๊จะซื้อเหรอครับ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
หมดแล้ว
ถามเฉยๆถามเฉยๆครับ
เฮ้ยแต่เราไม่ได้รวมพลอย่างนี้กันนานแล้วเนาะแบบโอ้ย เวลาแฟนผมตอนนั้นก็รวมพลอยู่ปะตอนน่าจะ
ใช่
เรื่องซีรีส์อุ้ยแต่ดีใจอันนี้คือรวมพลครั้งแรกของทุกคนเลยปะ
ถูกต้องครั้งแรกของสามคนเลย
ใช่
จำได้
อุ้ยตายแล้วตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
โอ้ยชมคุณหล่อด้วย หล่อมาก
วันเนี้ย
โหเจ๊เอ้ยแต่มันไม่ใช่
จริงทำเตา โอ้โหนี่
อ่า
ไฟเบามากเลยเนี่ย
แล้วปากอะปากสวยไหมปากสวยไหมอ่า
นะ สวย นี่
เออปากสวยกันหมด
สวย
แล้วเจมีไนน์หล่อไหม
ว่าไงเมื่อกี้เหมือนได้ยินเจมสวย
ลุก
เออเจ๊อะ
ว่าไงเจ๊
เอ๊ะสวยไหม
เจ๊สวยไหม
เจ๊สวยไหม ว้ายเจ๊เขิน
ถามตัวเป็นเจ๊ซะแล้วยังเรียนไม่จบเลย
แล้วเราพูดอะไรดีอะหมายถึงว่า
โบมีคำถามอะไรไหมครับ อะไรนะครับ วันนี้วันวาเลนไทน์เอาอะไรมาให้อยากได้อะไรครับ มีแต่ใจให้ไป เลื่อนสถานะหรือยังตอนนี้เป็นคนคุยอยู่
หมายถึงกองทัพเหรอ
หมายถึงกองทัพกับอะตอม กองทัพกับอะตอมตอนนี้เป็นคนคุยอยู่ EP นี้จะรักหรือจะเลิกเดี๋ยวดูกัน
อ่า
เลิกเร็วนะ EP เดียวเอง อย่าเพิ่งเลิกเหรอ แต่ไม่งั้นมันไม่ถึง EP 12นะ อะไรนะ ยังไม่ได้คบกันเลยนะ อ้าวปันมีอะไรอยากบอกทุกคนไหม ไม่ใช่แบบ spoil ไง spoil EP 7
เกิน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 
spoil
ก็จะมีหวานหวานขมขมปนๆกันไปเหมือนกันค่ะ
คือช็อกโกแลตมันก็ไม่ได้แค่หวานอย่างเดียว
ใช่มันมีขมด้วย
เออ
อะไรนะครับ spoil คอนเสิร์ต spoil คอนเสิร์ตเหรอ อุ้ยคอนเสิร์ตให้ spoil อะไรอ่ะ spoil เพลง
อ่า
อ๋อเมื่อกี้เหมือนมีคนชูป้ายอ่ะเมื่อกี้เล่นเพลงเมื่อกี้เพลงหนึ่ง
เพลงไหน
ไม่บอก บอกไม่ได้แต่ว่าผมก็มีเรียกว่าอะไรเล่น story แล้วก็ spoil เพลงมาแล้วลองไปทายเอาดูนะว่า
อ๋อ โพสเต้น story โอน5,000ใช่ไหม
โอนจริงเปล่า
โอนเข้าบัญชีใครคะ
โอนเข้าบัญชี เดี๋ยวแปะ QR code ไว้ต้องโอนนะ
คูณห้าได้ไหม
ตายแล้วไม่ได้เป็นศิลปินเป็นมิตรซะแล้ว
ไปหัวธุรกิจซะแล้ว
แต่เมื่อกี้เพิ่งเต้นอะไรนะเอ้ยไม่ใช่เพิ่งเล่นอะไรคอนเทนต์ TikTok ไปเป็นอะไรนะหัวไก่โยกโยกอะ
โยนไก่โยนไก่
โยกไก่โยกไก่
ไก่ไก่
ไก่เช็คไก่เช็ค ไปดูได้นะครับ TikTok ผมไก่เมื่อกี้
นี่
เออ
แต่ยังไม่ได้ลง
อ้าวเอาเหรอ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงใจเย็น
เอา spoil TikTok ก่อน อะไรนะ คอแข็งไหมฮะ
ออกเล็กไหม
ยอมเค้กไหม
ออกเล็ก
คอเคล็ดไหม
คอเคล็ดไหม
คุณสะบัดไก่ไงคอเคล็ดไหม
ตัวเต็มหัวคอยาวแต่ไม่เป็นไร อะไรนะ เต้นลบยังลบยัง5 ล้านแล้ว ทุกคนร้องให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเต้นให้
อ่า
เขาทำกันได้พูด
อ่ะ
อ๋ออะไรนะ
เขาบอกให้ไปอยู่ข้างคุณได้ไหม
อ่า
อ่า
คุณไปยืนกับเจ๊เขา
อ๋อ ฟังนะครับคนอื่นพร้อมไหม โอเค ทุกคนพร้อมร้องได้ไหมฮะ อ่ะ3 2 1นะ3 2 1
มันมีท่าผมด้วย
มีท่าผมมีท่าผมท่าผมด้วย ใส่ท่าปาก เหนื่อยกันนะ
ยัง อ่ะ อ๋อขยับไปฝั่งนู้นบ้าง
แล้วเดี๋ยวมันเลยบ้าง
โอเคครับ ครับผม โอ้
เขาบอกว่าอยากมีกองทัพเป็นของตัวเอง
อยากมีกองทัพเป็นของตัวเอง
อ่า
จ้างเลยครับอะไรทหารเต็มเลย
ให้ไปจ้างนักแสดงที่ชื่อว่าเจมีไนน์
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยได้ได้ได้ อะไรนะครับอยากมีเจมีไนน์เป็นของตัวเอง มาได้ผมมีเจแล้ว
อ่า นะ หญิงฟ้า นะ
อะไร แม่ห่วง
นะ
ทำไมมีแต่ห่วงให้เต็มไปหมด
นะ
อะไร35อายุ35อ๋อแม่บอกมีแฟนได้ตอนอายุ35
อ่า
ไม่ค่ะ เอ้าไปเถียงกับแม่ผมไป อะไรนะ ต่อใช้ตายมีแต่มัมมี่มีแต่สาววายเต็มเลย
อย่าจิ้นค่ะอย่าจิ้นค่ะ เจซีรีส์ค่ะ
บอกเลย EP นี้สาววายสมองไหลแน่นอน
อ่า
ติดปรุงแต่งเลย
อ่า อ๋อ เฮ้ยเพลงนี้กำลังฮิต
อะไร
อ่า มัมมะโลโบกู
มัมกูก่อน
ก่อนดู
ลอยวังมัม
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากมัมมัม ในระหว่างที่เราสี่คนร้องเพลงกันพี่ตาลยืนอยู่
โอ้แจกเหมือนกันเลย
อ่า
เอาเราไปฝั่งนู้นเราไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แต่ว่าไม่
เราไปฝั่งนู้นกันไปฝั่งนู้นกัน
ฝั่งนู้น
ไปสุดที่ตรงไหน
ไปสุดที่ตรงนี้
เออ
หลังเสาร์ไงหลังเสาร์
หลังเสาร์ก็เป็นอาทิตย์ไงล่ะ
อ๋อ โอ้โห
อยากจะ
เฮ้ย
ฮะ หล่อลื่น หล่อลื่นมันเป็นยังไงพี่
ฮะ
หล่อลื่นเป็นยังไง
ต้องเล่นแล้วจังหวะนี้
เออ
ต้องเล่นแล้ว
เฮ้ย โอ้ยมันเล่นผิดนะ
แต่ละมือแต่อะไรเนี่ย อะไรว่าเต้า
เอาสั้นสิเลย
ไม่ใช่แต่ละมือแต่ละเด๋ หนึ่ง 1000 situation
อ่า
มีแต่เรื่องให้ปวดเฮดกุมฮาร์
ประเทศกรุงฮาพูดตลอดครับ
อะไรนะ เออดูแต่ไม่พี่ก็เคยสอนเมื่อวาน สอนให้พูดเป็นประโยคเลย
นี่เราพูดภาษารู้ได้
ได้ครับ
ยังไงนะ
อ่า
รักมันมีทุกคนโอ้โห
รักซุปหลำหมุง เฮ้ย รักซุปลำมุง หลีหมู รักทุก ซุปอะไร
ลุกลุกลุกทุกลุกทุก
จะซุปซะแล้ว
อาเจน
เอามีคำอะไรมามีคำอะไร เมื่อกี้เลย
แล้วก็มีทุกคน
สักลุกลำหมุงลีหมู ลีคู่ ลุกสิบ
นี่คู่ ขี้ครับ นี่คู่ขี้
ทหารทหาร
ใจเย็น
ขอโทษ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  อย่าเอาไปลงคนที่
ตายตายตายนี่เราพูดภาษาลูได้ไหม
เราพูดได้ด้วย
นี่ เราพูไล่ด้วย
แปลว่า
แนะนำตัวเองชื่ออะไร
เราปู
นี่
เอ้ยไม่รู้เราปูอะไรอะไรอย่างนั้นนะ
เราปูเราปุย
เราคุยเราปู
ลอง
เรา
ลอง
โชกุนลอง
คุณเหรอ อ่าโชกุงโชกู
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ แต่ว่า
โลชิ
แต่ว่าอะไรนะโชกุนอะไรลูโชโลชูโลชู
โลชู
อาโลชู
แต่ว่าเดี๋ยวป่าเนี่ยจะร้องเพลงลบยันเป็นภาษาลูให้ฟัง
อ่า
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ไหนโอนเท่าไหร่เจ๊โอนเท่าไหร่
เจ๊โอนไม่อั้น
เอ๊ะ
ผมก็ไม่เอา
กลับบ้านกับพี่ป่านคือนั่งฝึกภาษารู้
อ่า
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าแห้ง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 
อ่า
ก็วุ่นวายเหมือนกันนะ
อะไรครับ เอ้าก็โอ้โหง่ายจะตายเลยอะไรนะ
มามามา
เพลงอะไรนะเพลงลบยันภาษาลู
อ่า
ลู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 
ก็รู้หมดเลย
รู้หมดเลย
ลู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 
ทำไมเรา
หยอกหยอกหยอก
ทำไมรู้สึกมันไร้สาระจังเลยอะ
แต่ละมือแต่ละเด๋
แต่ละมื้อแต่ละเด
มันไม่เจอเลย
อ่า
อะไรนะ แต่ละมื้อแต่ละเด อะไรนะหนึ่งวันจันทร์ซิจูอิ
แต่ละมือ
แต่ละมื้อ
แต่ละเด๋
แต่ละเด
เออ
ฮะบ่คือว่าบ่คือ ว่าบ่คือ
ได้อยู่ได้อยู่ เออเป็นไตตนแท้
อะไรนะอะไรนะ คืออะไรนะ
โอ้ย
อะไรนะ
ผู้บอกว่าเป็นไตตนแท้แปลว่าอะไร
ไตตนแท้
เจ้าเนี่ยเป็นไตตนแท้
ไตตนแท้แปลว่าอะไรแท้
ตายโต
แต่ว่าเออแบบเอ็นดูจังเลย
อ๋อ
เออ
อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
เป็นไตตนแท้
ไตตนแท้
เออ
ทำไมมันดูแบบเล่นมุกแบบแท้ นี่ไตตนแท้
อะไร
นี่คือ session อะไรนี่คือ
คือเซสชั่นให้ความสุขแฟนคลับ
ไปเรื่อย
ได้ให้ความสุขแฟนคลับ
รู้สึกช่วงนี้รับงานพวกแบบเดี่ยวไมโครโฟนอย่างนี้ได้ละ
อ่า อ่า
พูดไปเรื่อย รับเลย
รักเลยรักเลย
ตายตายตาย นี่มีใครไม่ได้มาจากกรุงเทพบ้างไหมครับ มาจากเชียงใหม่
โอ้
มาจากการ
อ่า
โอ้ โหแล้ววันนี้กลับบ้านไงเนี่ย
ไม่แล้วถามไหม
รถติดตาย
ล่าสุดเราที่เราไปถ่ายกันเราไปถ่ายที่ชลบุรีใช่ไหม
ชลบุรีอ่ะ
อ่า
ไหนใครมาจากชลบุรีบ้างครับ
โอ้ยมีด้วย
อ่า เฮ้ยมีไหม
โอ้ย
อ๋อเมื่อกี้บอกเชียงใหม่
เอ้า
โอ้โห
ผ่านชม
อ๋อ
เขาต้องมีชลบุรีอยู่ที่
มันก็ใกล้ๆกันใช่ไหมพี่มันก็ใกล้ๆกัน ช่วยแล้วช่วย
แต่ว่าคนที่อยู่ชลบุรีเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเนี่ยคือใครรู้ไหมให้ถ่าย
อ่า
อ่า
เลย เอ้าทักทายเฉยๆ
อ่า
เอาป่านไปไหน
ในชลบุรีแนะนำตัวหน่อยสิไอ้ไม่ใช่ชน
แนะนำตัวยังไง
ไม่ใช่ชลบุรี
ก็แบบคนชลบุรี
ชลบุรี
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 แต่อยู่ชลบุรีตั้งแต่เกิดเลยเป็นคนชลบุรีเลยป่ะ
ใช่ก็คือเป็นคนชลบุรีเลยแล้วก็เพิ่งย้ายมาที่นี่ถูกต้อง
ก็คือบ้านอยู่ที่นั่นเลย อ๋อ ตายเราเคยไปวัดเขาตะแบกตั้งแต่ก่อนขายแล้วป่ะหรือว่าไม่เคย
กลับไปถามแม่ก่อน
กลับไปถามแม่ก่อนตายแล้ว อะไรนะ นี่ถามมั่วๆนะอะไรนะ
ตกลงเป็นคนไหนชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
อ๋อชลบุรี อ๋อคือพ่อกับแม่เป็นคนชลบุรีเลย
อ้าว
อ้าวด้วย
ลึกเกินละลึกเกิน
บิ๊กดิวว่าบิ๊กดิวว่าอ่ะประมาณนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็คืออยู่ชลบุรีมาตั้งแต่แรก
ก็อยากรู้ อ๋อเป็นคนชลบุรี อ๋อก็ต้องไปเที่ยวทะเลบ่อยเลย
ใช่ ก็ใช่ก็ขับผ่านไปโรงเรียนก็เจอทะเลแล้ว
เฮ้ยน่าอิจฉานะเออ
เออ แต่ผมเหนียวนะอยู่ใกล้ทะเล
ผมเหนียวคือใคร
แต่ว่า ลมทะเล
ไม่ใช่ผมนี้ไม่ใช่ผมแบบนี้
อ๋อ รู้ แล้วผมเหนียวทำไมผมเหนียวอ๋อลม
ลมทะเล
อ๋อลมทะเลทำให้ผมเหนียว
ใช่ไหมใช่
เธอไม่ใช้เรียวแชมพูไง
เพราะใคร
แม่
ใครตองแตงเลย
อ๋อ
ตายตายตาย
ยอมยอมยอม ยอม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 
Thousand situation
อ่ะแล้วโชกุน เอาโชกุนเป็นคนอะไรอ่ะ
คนกรุงเทพนี่แหละครับ
โอ้ยกินอะไรมาเนี่ยทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ย
สงสัยกินบอลคอนแน่เลย
ใช่แล้วครับ บัตรชน
นี่เอาไปทะเลนี่แดดแรงไหมเนี่ย
ทำไม
ค่ะค่อนข้างค่อนข้าง
แดดแรงต้องทาลอรีออลนะอย่างเงี้ย
คุณอย่ายอมคุณอย่ายอม
เอาพอดีกว่าพัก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 
แต่
ไม่หมายถึงอันนี้ถามจริงเฉยๆไม่ได้อะไรหรอกโชกุนเป็นคนอะไรเป็นคนอะไร
เป็นคนบ้านโป่งครับ
ฮะ
คนราชบุรีราชบุรี
ราชบุรี
ราชบุรี บ้านโป่งเอาไง
ผมเป็นคนราชบุรี
คนบ้านโป่ง
บ้านโป่งนี่คืออะไร
บ้านโป่งเป็นอำเภอบ้านโป่ง
อำเภอไม่ใช่ราชบุรี
พี่ คือถ้าทุกคนลงจากกรุงเทพเนี่ยนะเราจะไปผ่านนครปฐมแล้วจากนครปฐมจะไปราชบุรีเราจะเจอบ้านโป่งก่อน
อ่ะแล้วก็ บ้านโป่ง
หวานโป้ง
อ๋อ เจอราชบุรีแล้วไปบ้านโป่งก่อน
เอาเลยบ้านโป่งเป็นด่านแรกของราชบุรีครับ
อ๋อเป็นด่านแรกโอ้บ้านโป่งนี่มี
เป็นโป่งมังกร
โอ้มังกร โอ้มังกรนี่เราเอาไปทำข้อหมูย่าง
ก็มัน
อันนี้คุณลงใต้หรือเปล่า
เริ่มไปทองแดงแล้ว
ขอโทษขอโทษ
อ่า
แล้วพี่เป็นคนที่ไหนพี่เจเป็นคนที่ไหน
เป็นคนไหนเป็นคนทุกที่ค อยากให้อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยากให้อยู่บ้านก็อยู่ได้
อ่า
อยากให้อยู่ในใจก็อยู่ได้จ้ะ
ถามผมไหมว่าผมเป็นคนที่ไหน
คุณเป็นคนที่ไหน
ถามผมว่าคนที่ไหน
คุณเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคน ไม่ใช่กรุงเทพ
ไม่ใช่กรุงเทพ
อ่า
ไม่ใช่
คาดหวังนะคาดหวัง
ไม่ใช่กรุงเทพ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กรุงเทพ
ไม่ใช่สระบุรี
ไม่ใช่สระบุรี
ไม่ใช่โคราช
ไม่ใช่โคราช
แล้วก็ไม่ใช่สกลนคร
ไม่ใช่สกลนคร
แต่ใช่เลย
โอเค
ซีรีส์กลับเข้ามาเรื่องซีรีส์ก่อน
กลับมาเข้าเรื่องซีรีส์ดีกว่า
อ่า
ตอนนี้ EP 7แล้ว EP 7แล้วมีใครดูมาตั้งแต่
อ่า
EP แรกไหมครับ
มือหน่อยมือหน่อย
โอ้ยเลิศมากเลิศมากก็EP นี้ก็เรียกว่าไงนะตอนนี้น่าจะเริ่มแล้วป่ะตอนนี้ 2 ทุ่มเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้กี่โมงแล้วค่ะ
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มโอเคโอเคเราจะ
15
คุณได้ยิน
ฝากแฮชแท็กก่อนแฮชแท็
ฝากแฮชแท็กแฮชแท็กไงแฮชแท็ก
กของเราคืออะไรป่านไหนลองดู
แฮชแท็กเราก็คนดีคนเดิม MyLoveMixUp แต่เพิ่มเติมอันนี้ EP 7แล้วนะคะ
อ่า
อ่า
โอ้โห
เจ็บ
รู้งาน
อ่า
ไม่พวกคุณบอกเขาไปว่าอยากได้กี่ล้าน
โอ้
กี่ล้านดี
หก
ขอ ครับ
แฮชแท็กนะไม่ใช่เงินนะ
อ๋อเหรอ
แท็กนะแท็กนะ
กี่ล้านก็ได้แต่ว่า อะไรนะ
สองพอไหม
สองล้านเลยเหรอโอ้
โอ้ 2 ล้านเลยเหรอ
พูดว่าแค่ติดแฮชแท็ก
เป็นล้านเลยเหรอ
เฮ้ย นี่
รับส่งคุณด้วย ยังไงนะเอา2 ล้านพอป่ะ
นี่คืออะไร
ขอโทษนะครับวุ่นวายไปหน่อย
ได้แล้ว
ยังไงนะ
ครับ2 ล้านพอป่ะพี่มิกพอป่ะถามพี่มิกอ่ะ
ใครพี่
พอ
พี่มี่เหรอ
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อ
แพ้อีกแล้ว โห อันนี้เขาหาหาแล้วเนี่ยอันนี้
อ๋อแต่พี่ปิ๊กสิงโตบอกว่าเออก็พอแล้ว
อ่า
เออใช่เท่าไหร่ก็ได้ครับก็แล้วแต่ทุกคนอยาก จะบอกเลยครับก็ มาดูซีรีส์กันดีกว่าสนุกสนุกครับไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่าถ้าจะดีก็ถ้าติดแฮชแท็กก็จะดีใจมากเลยก็จะทำให้ ทั้งนักแสดงทีมงานทุกคนหายเหนื่อยเลยครับก็ฝากด้วยครับ
อืม
ครับ
แฮชแท็ก My Love My Love Mix Up EP 7ใช่ไหม
อ่า
มาเลิฟมิ
อ๋อ
อย่าลืม TH กันนะทุกคน
อย่าลืม TH My Love Mix
เนี่ย ต้องให้เด็กภาษาอังกฤษ เขาไม่ต้องเชื่อมากด้วย
My Love Mix Up EP 7 TH
โอเค โอเค
EP 7ครับผมฝากด้วยฝากด้วย
ดีเลย อะไรนะ
อ่า
ที่เราเป็นพิธีกรได้เนี่ย
ไปเป็นช็อตได้ไงเป็น
ไฟมันช็อตคนเดียว
อ่า
นะ ทำให้
แล้วต้องสาธิตแล้วนะอย่างนี้
อ่า
เอาใหม่ เมื่อกี้แบบมันเป็นการลุกเลย เอาใหม่
มันช็อตเพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นนี่คือชักอยู่
ไปดู
โอเค ต้องขอ ปรับบทเป็นกองทัพ
ขอแบบกองทัพ
ไป
สองเลย
โอเค
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค ครั้งที่แล้วไฟฟ้าสถิตจริงๆอะตอนนี้ไปเรียนรู้จาก Google มาแล้ว เขาบอกว่า ให้จับที่เสื้อก่อน แล้วค่อยไล่ลงมา ให้มันคลายประจุไฟฟ้านิดนึง คลายแล้ว คลายแล้ว คลายแล้ว
เออ
กล้ามเนื้อจะคลายด้วย
เมื่อกี้มีคนกระซิบมา
ว่า
ว่าอะไร เริ่มถ่ายรูปกันดีกว่า
เอา
เอาเราไปถ่ายรูป
เริ่มจากโอเค
มุมนู้น
ถ่ายรูปดีกว่า
ถ่ายรูปกันค่ะ
ต้องนั่งลง
ถ่ายรูปกันค่ะ
ครับ
ท่าไหมมีท่าไหมมีท่าไหม
EP 7
7 7 7 EP 7เลข7กันค่ะ
วิดีโอนะครับ ทุกคนพูด MyLoveMixUp พร้อมกันนะครับ โอเค3 2 1
MyLoveMixUp
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเค ถือแล้วด้วยถือแล้วด้วยนะ ทีมผมก็ยังไงทุกคนฝากดูด้วยนะครับสำหรับ MyLoveMixUp นะครับ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวกลับกันไม่ทันนะ โอเคโอเคหมดแล้วบ๊ายบายเลยไปไปดีกว่า
บ๊ายบายสวัสดีครับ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 ขอบคุณที่มาถ่ายมากเลยนะ
นะครับสวัสดีครับดูนะ
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ครับ ครับ นะครับกลับมา บ๊ายบายครับ
ไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ